เท่าไหร่นะหนู15 บาทกาแฟ ร้อนกาแฟโบราณโอเค โอ้ยอร่อย กาแฟโบราณใส่นม15 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ อร่อยโอเค โอ้ ร้านนี้ก็ขายหมดละ ร้านหมี่สดพัทลุงนี่ ผมดูแล้ว โจ๊กหมู หรือต้มเลือดหมูร้านโน้น น่าจะเอาไว้โอกาส ครั้งอีกต่อไป ว่าเดี๋ยวเขาบอกว่ามันมีติ่มซำอยู่ตรง แถวร้านสุวรรณาน โจ๊กหมูจะอยู่ตรงหัวมุมนะ ถ้าเราเดินเข้ามาในตลาดก็ ไปทางซ้าย นี่ด้านหน้าตลาดอยู่ตรงนี้ ด้านหน้าอยู่ตรงนี้ โอ้นี่มีศาลพระภูมิอยู่เขาบอก ที่แกบอกว่ามีศาลพระภูมิ อ๋อ คาถาบูชาพระพรหม นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าตลาดเอาให้ดูอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ตอนเข้ามาก็ดูไปแล้วรอบหนึ่ง ตลาดสดเทศบาลเมืองพัทลุงสร้างเมื่อพ.ศ. 2557 นะ หันหน้าเข้าหาตลาดก็ทางขวามือก็จะเป็นบ้านไม้เก่าๆ เราเดินไปทางซ้ายมือก็จะเจอร้านกาแฟ เดินไปจนสุดตรงหัวเจอตรงหัวมุมเดียวตรงนั้นก็จะเป็นร้าน โจ๊กต้มเลือดหมู นี่เราเดินเข้ามาจากตรงนี้เมื่อเช้านี้ นี่เราจะเดินย้อนกลับออกไป แล้วก็จะไปดูร้าน ติ่มซำ ก็จะได้ พัทลุงโคกสูง เดี๋ยวรถมา ไปไม่ได้รถมา รถสวนกัน โคกสูงน่าจะเป็น <coughs> ตำบลหรือไม่ก็อำเภอ พัทลุงแม่ขรี แม่ขรีนี่ พัทลุงแม่ขรี ส่วนมากรถที่นี่ก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแบบอย่างเงี้ย นะ ต้องดูด้านหน้าเขานะว่าเขาไปไหน จะไปจำสีรถไม่ได้นะตามที่บอกนะเพราะว่าเขาจะสีแบบนี้หมดเลยยกเว้นรถกระป๋อจากสถานีขนส่งผู้โดยสาร กับสถานีรถไฟนั่นเป็นรถกระป๋อสีขาว เท่าที่เห็นนะแล้วก็มีเมื่อกี้นี้สีน้ำตาลนี่ก็เป็นรถออกนอกเมืองรถออกนอกเมืองอย่างขนาดไปแม่ขรีไปทาง ท่าขนุน ไปทะเลน้อยเนี่ยก็ยังสีน้ำเงินเลย ดีมาก ซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้เป็น เครื่องจับมันก็ตามอายุการใช้งานมันแหละ นี่ฮะ ถนนโพสะอาดตัดกับถนนคูหาสวรรค์ ในศาลทวดสามพี่น้อง เส้นที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปเนี่ยถนนโพสะอาดนี่ ส่วนเส้นนี้ถนนคูหาสวรรค์ ผมจะเดินไปตรงนี้ จะพาท่านไปว่ามันอยู่ห่างจากสถานีรถไฟไม่ไกลมากนัก อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟ ตลาดสดเทศบาล หอฟ้าโฮเทล พัก นี่นะฮะหอฟ้า แล้วก็จะเดิน ไปให้เห็นว่า ตามที่บอกนะ เดินไปตักแตกตักแตกตักแตกไปตามถนนคูหาสวรรค์นี่นะ เดินไปทางด้านทิศตะวันออก ตามถนนคูหาสวรรค์ เดินไปจะเป็นสามแยก มองเห็นเขาอกทะลุนะ เจอสามแยกนี้เลี้ยวขวานิดเดียว จะเป็นถนนอุบลนุสรณ์ เรากำลังเดินอยู่ถนนคูหาสวรรค์ 7:30พอดี เช้าวัน พฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2568 นี่ฮะ ถึงสามแยกตรงนี้นะ ก็เลี้ยวขวา ไม่นิดเดียว ประมาณ 1 2 3 4 5 คูหาเอง นี่นะ ก็จะเป็นสามแยก ตรงสามแยกตรงนี้ นี่ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่จะไปสถานีรถไฟเดินไปอีกนิดเดียวก็เป็นสถานีรถไฟ เรียกว่าอยู่ในระยะเดินเท้าได้ถึงสบายๆ อุบลนุสรณ์ ไอ้ เว้ย เมื่อกี้โดนกลิ่นบุหรี่แล้วแบบรู้สึก นี่ฮะเห็นไหม อันนี้รถไฟพัทลุง อยู่นี่เลย ภาพอาจจะไม่ชัดนะเพราะว่าถ่ายย้อนแสง ผมจะเอาให้ท่านดูนี่ เห็นไหม เห็นนะ นี่นะไปนิดเดียว น่าจะประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรอ่ะ มันใกล้กว่าสนามฟุตบอลสนามหนึ่งอีก ประมาณตีว่าเขาตีแบบกลมๆง่ายๆก็ไม่เกิน100 เมตรอ่ะ นี่ มันย้อนแสง พระอาทิตย์ขึ้นนะ ฝั่งทิศตะวันออก ด้านนี้ทิศเหนือไปทาง กรุงเทพไปนครศรีธรรมราช ด้านนี้ก็ ทิศใต้ไปหาดใหญ่สุไหงโกลก ตามทางรถไฟนะ นี่เห็นไหมตรงนี้มันจะหลบแดดนิดนึงละ จะเริ่มเห็นละ โอเค เมื่อคืนเราก็เดินมาตรงนี้ เชื่อไหมผมมา เดินประมาณสัก ทุ่มกว่าๆหรือ2 ทุ่มอะผมจำไม่ได้ บนถนนเนี่ยไม่มีรถเลย เนี่ย แล้วก็บนถนนเนี่ยมีผมเดินอยู่คนเดียวโอ้โหเพิ่งจะทุ่มเดียวเองนะทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะ อันนี้ก็นี่แหละคิวรถที่ไปทะเลน้อยที่บอกว่าเดินออกมาจากสถานีรถไฟมาตรงสามแยกเนี่ยประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรก็เลี้ยวซ้ายก็นี่ คิวรถไปทะเลน้อยเห็นมั้ยนะนั่น สีน้ำเงินนั่น สีน้ำเงิน <laughs> นี่รถก็จะจอดบริเวณนี้แหละ นี่แหละสีน้ำเงินนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ คิวรถก็จะคันนี้ออกคันใหม่ก็เข้ามา สลับสับเปลี่ยนกันไป นะ รับสมัครคนงานชายไม่จำกัดความรู้ นี่เป็นร้านสกาล่าผ้าม่านพรม วอลเปเปอร์ นี่ รถสองแถวก็จะจอดอยู่บริเวณนี้ ก็เดิน นี่อันนี้ผมลืมบอก นี่รถทะเลน้อยพัทลุง มันจะสีนี้ แล้วอันนี้เป็น พัทลุง ป่าพยอม พัทลุงป่าพยอม ก็ตามที่บอกนะ รถไปทะเลน้อยเนี่ยเขาจะมาจากทะเลน้อยตอนเช้าๆแล้วก็พอสายๆก็จะรับคนกลับไปทะเลน้อยดังนั้นเนี่ย เราลงรถไฟแล้วก็ไปทะเลน้อยได้ตอนสายๆ จากพัทลุงหรือตอนเช้าๆนะแต่ตอนขากลับเนี่ยมันจะมีปัญหา ตอนขากลับจากทะเลน้อยเข้ามาพัทลุงเพราะว่า ช่วงบ่ายๆเนี่ย มันจะไม่มีรถเข้าแล้วเพราะว่ารถเขาเข้ามาตอนเช้าแล้วเขาก็กลับไปทะเลน้อย ถึงตอนประมาณสัก9 โมง 10 โมง ก็ประมาณสักก่อนเที่ยงเนี่ยรถจากทะเลน้อยเข้ามาเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นคันท้ายๆแล้ว หรืออาจจะเร็วกว่านั้น แล้วก็สักบ่ายๆนิดๆเนี่ยเขาก็จะกลับแล้วหรือว่าก่อนบ่ายเนี่ยพอมาถึงพัทลุงเนี่ย ดังนั้นสมมติว่าเขาเข้ามาจากทะเลน้อยประมาณสัก10 โมงเนี่ย ก็มาถึงนี่ประมาณเกือบ11 โมง แล้วก็กลับไปอีกนะประมาณเที่ยงนี่ก็หมดละ ดังนั้นเนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมก็เลยต้อง ผมมานั่งรถจากตัวนี้นะ ไปทะเลน้อยนะเขาเอาแค่40 บาทผมให้เป็น60 บาทเลยนะเพราะว่าโอ้โหอยู่ระยะทางไกลมากแล้วเราก็มีของหนักแล้วก็คนเขาก็น้อยมากขึ้นรถจากตรงนี้ไปทะเลน้อยอ่ะ มีผมขึ้นออกจากตรงนี้คนหนึ่งแล้วก็เขาไปรับตรงนั้นอีกคนหนึ่ง แล้วก็ไปอีกคนหนึ่ง2 3 4 5 คนเองแต่คนที่ขึ้นน่ะเขาก็จะขึ้นไปช่วงสั้นๆก็ลงระหว่างทาง มีผมมานั่งสุดสายเลยต้นสายไปสุดสายเลย แล้วก็ตอนขากลับมาจากทะเลน้อยน่ะ มันไม่มีรถแล้วไง ประมาณเที่ยงไงไม่มีรถละ ประมาณสัก บ่ายโมงกว่าผมก็เลยเหมาวินมอเตอร์ไซค์มาให้มาส่งที่สถานีรถไฟปากคลองจำไว้นะฮะสถานีรถไฟปากคลองห่างจากทะเลน้อยประมาณสัก 8-9 กิโลเมตรนะ ลุงแกก็มาส่งแกบอกว่าเอา80 บาท โอ้โหผมว่านะ80 บาทเนี่ยก็ไม่ได้แพงเลยนะแล้วก็มาถึงสถานีรถไฟปากคลองนะฮะ ก่อนที่จะถึงอำเภอท่าขนุนนะจากทะเลน้อยมาปากคลองสถานีรถไฟปากคลองที่บ้านมะกอกน้อยนะ ที่บ้านมะกอกเหนือ นั่นแหละก่อนถึง อำเภอท่าขนุนนะจากทะเลน้อยมาก่อนจะถึงท่ามะกอกเหนือตรงนั้นเลยจะเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟปากคลอง นะก็ ผมเลยให้ลุงแกไป100 บาทเลย มันไกลอยู่แล้วประมาณ9 กิโลน่ะ ประมาณเกือบ10 กิโลนะ เสร็จแล้ว ค่าตั๋วรถไฟจากสถานีปากคลองมาพัทลุงเนี่ยแค่3 บาทแค่3 บาทเท่านั้นเอง นะ แล้วก็มันก็ยังไงนะเขาเรียกว่า นั่งรถไฟมา2 สถานีเอง ใช้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีเองนะ ถ้าอารมณ์ที่กรุงเทพก็ นั่งก็ประมาณสัก พระจอมเกล้าไป บ้านทับช้างหรือพระจอมเกล้าไปอะไรนะ ไปหัวหมากไปสถานีหัวหมากอะไรประมาณเนี้ย อารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้มันผ่านทุ่งนาผ่านอะไรไง นี่แหละเขาบอกว่ามีเอ้าติ่มซำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยผมจะเดินดูแบบบริเวณรอบๆสถานีรถไฟเนี่ย ทำไมผมถึงอยากให้มาเห็น เช้าๆกาแฟโบราณโกเส้งแม่ยุพิน อ๋อนี่ไง <laughs> กินกาแฟแล้วจะกินติ่มซำมีไหม
มีขนมจีบซาลาเปาเชิญนั่งค่ะ
ขนมจีบซาลาเปาอา อ๋อนี่ไง
มีถุงเลยไหมคะ
เอา
สาวสังขยากับเนตกาแฟเย็นนะ
กาแฟเย็น
เดี๋ยวรอเนตเย็นแป๊บ เขียวไหม สีเขียวสังขยาใบเตย
โอ้โห
เท่าไหร่คะ ทั้งหมด40 บาทจ้า
ของเต็มรถเลย <laughs> ขนมจีบ
ขนมจีบว่าเท่าไหร่ดีคะ6 ลูก 20
6 ลูก 20เอา6 ลูกก่อนครับ ดูก่อนดูว่าท้อง
ทานนี่หรือกลับบ้านคะ
เอาทานนี่แหละทานให้เสร็จเลย
เชิญนั่งเลยค่ะ
ครับ ทานให้เสร็จเลย
ก็เออนั่นเอง เอาน้ำอะไรดีคะชากาแฟ
โอ้กาแฟเพิ่งกินมาที่ตลาด
ได้ค่ะไม่เป็นไร
เอา โอ้ เนี่ยเมื่อวานมานั่งกินตรงนี้ตรงหัวมุมนี่ร้านสุวรรณานี่ เขาบอกเช้าๆมาจะมีร้านขนมจีบตรงนี้ ตลาด เพียรยินดี
กินปูมาจากไหนคะ
อ๋อมาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ
เอ๊ะ แล้วคล้ายๆมันเป็นโรงหนังเก่าหรือเปล่านี่
อะไรนะคะ
เป็นโรงหนังเก่าหรือเปล่า
โรงหนังเก่ารื้อไปแล้วค่ะนี่ตลาดเทียนเก่าๆเลยค่ะ
อ๋อโรงหนังเก่าอยู่ตรงไหนโรงหนังเก่าพัทลุง
ถนนราเมศแต่ไม่มีแล้วนะคะ
ไม่อยากรู้ว่าถนน ราเมศตรง
อีกถนนหนึ่งไปเลย
โอ้ถนนเส้นนี้
เส้นนู้นเลย
โอ้เส้นที่เลี้ยวขวาไปนี่ก็ราเมศเลย
ค่ะ เนี่ยเส้นตรงไปในซอยนี้
อ๋อเดินไปในซอยนี้แล้วโรงหนังเก่าอยู่ตรงไหนเอ่ยผมอยากจะไปดู
ก็ไปเจอถนน
หรือว่ารื้อเขารื้อไปแล้ว
รื้อแล้วค่ะ
ไม่มีละ
ใช่
เขาทำเป็นอาคารใหม่ไปละ
เป็นโคลิเซียมแล้ว
โอ้เป็นโคลิเซียมเป็นห้างโคลิเซียมอ๋อที่แบบเป็นห้างที่มี KFC มี MK นั่นนะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้
โรงหนังไม่มีแล้วมีแต่ตลาดเทียนเก่า
มีแต่ตลาดเพี้ยนเก่าๆ
ๆ
ลองดูไม่ดอกผมกลัวกินไม่หมดดูดิเนี่ยผมเห็นอะไรผมก็อยากกินเนี่ย
นี่มาจากกรุงเทพเหรอคะ
มาจากขอนแก่นกรุงเทพแล้วก็มา เรามาเที่ยว
ปลูกผ้าอันปัดไหนกันล่ะ
นี่ แนะนำท่องเที่ยวเมืองพัทลุงเมื่อวานไปทะเลน้อยมานี่
โอ้นี่ขายข้างเราซื้อมาจากไหน
เราสั่งซื้อนี้มันก็จะอย่างเงี้ย เราไม่ต้องถือเวลาเราเดินอย่างเงี้ยมันก็นี่มันก็จะ นี่
อยากสั่งบ้างจังเห็นมันทำเทียน
2,000 พันกว่าบาท
น้ำลุง ลุงกับปลาโจ๊กไม่มีเหรอนี่กินอะไรคะ
โอ้ โอ้นี่นะ ขนมจีบซาลาเปา โอ้โห โอเคเลย สงสัยจะต้อง เอาอีกจักหน่อยนึงละ <laughs> นี่นะฮะ โอ้ได้มุมละ กินสัก หน่อยนึงละ โอเคเห็นขาคนเดินมา ว้ายมาอยากมาซาแท้เนาะพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง6 ลูก 20ก็ตกมาลูกละ 3 บาท อร่อยอร่อยครับ ร้อนๆ กินอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ย แน่นแล้วเนี่ย แน่นแล้วผมว่า ปกติผมไม่กินตอนเช้าเช้าอยู่แล้ว <coughs> แต่อร่อย เอาชา
ชามะนาวไหม
เอาชามะนาวก็ได้เพราะว่ามันกินกาแฟไปแล้ว <laughs> กินกาแฟร้อน เช้าไปแล้ว ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยกินตอนเช้าเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> นี่จะกินไม่หมดเอาเนี่ย <laughs> อร่อยอร่อย เดี๋ยวได้ เกือบกินโจ๊กมาแล้วเนี่ยถ้ากินโจ๊กมาเนี่ยจบเลย เวลามาเที่ยว ต้องอย่างนี้
ชามะนาวเดียว
แวะกินนี่นิดแวะกินนั่นหน่อย <laughs> ให้เห็นบรรยากาศเมือง ถ้าคนที่กินจุก็จะแบบจุกเลย เห็นไหมนะ คนเยอะมาก โอ้อันนี้แหละครับ นี่แหละ นี่ เย็นๆนะเจ้าฮะ
ปลาก็มีนะปลา นี่ของอร่อยนี่ข้าวเหนียวปิ้ง
ไม่ไหวแล้วขอบคุณมาก เนี่ยซื้อมาเนี่ยเต็มเลยเนี่ย จะแบ่งไปกินไหมเนี่ย <laughs> เยอะเลย มีข้าวเหนียวปิ้งอีก ข้าวเหนียวปิ้งก็มีนะ โอ้แต่คงไม่ไหวแล้วฮะ <laughs> โหใช้ได้เลยครับ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆหน่อยใช้ได้เลยอันนี้ชามะนาวนะนี่ จะด่าเลย เหลืออีก3 ลูก โอเค อยู่ที่นี่ นี่ร้านนี้เลย ร้านน้ำชาโกเข่งแม่ยุพินนะน้ำชาโกเข่งแม่ยุพินตลาดเพียรยินดี เกาเหลาเครื่องในหมูเกาเหลาเครื่องในหางหมูโจ๊กหมูสับโจ๊กหมูเครื่องในข้าวต้มปลาก๋วยเตี๋ยวเครื่องใน ก๋วยเตี๋ยวเครื่องในหางหมูข้าวเปล่าขนมจีบซาลาเปาน้ำชากาแฟ นี่นะครับ ยาวไปถึงโน่นเลย นี่ก็ขายเขาขายตอนกลางวันด้วยหรือเปล่า อันนี้ขายถึงกี่โมงนะ6 โมงเย็นโอ้ชาวแดงตอนกลางวันคนเนี่ยมากินพวกข้าวเรื่องหมูเนี่ย เก็บตังค์ได้ อันเนี้ยกับน้ำ
ขนมจีบกับน้ำ จีบ20กับน้ำ15 35 บาทค่ะ
ขนมจีบกับน้ำ
35 บาทจ้า
95 บาท โอ้ยอิ่มอร่อย
มีข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียว เนี่ยแต่งเงาอันเนี้ยปีงั้นน้ำจีบจ้ะ
น้ำจีบโอ้ ร้อนๆเลย โอเค ครับ
จ้า เออได้ เว้ยตัวนี้กันเรียนไหม
เดี๋ยว เท่าไหร่นะ
35
85คุณทอนผิดหรือเปล่าเนี่ยทอนมา85ต้องทอน65
ตัวขาย
ผมได้กำไรแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวได้ตรงนั้นมี
เขาทอนมา85จริงๆเขาทอน65ก็เลยบอกว่าเขาทอนผิด
ซึ่งอาจจะกล้วยตัวบาง
เย็น ไปแล้วอร่อยอร่อย
อร่อยมากินอีกนะ ตอนบ่าย
จะไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปหาดใหญ่แล้ว กลับแล้ว
อยู่หาดใหญ่เหรอ
ไม่มาเที่ยวไปเที่ยวหาดใหญ่
กลับจากหาดใหญ่ก็มาเที่ยวที่นี่อีกนะ
ไปไม่ใช่ไป ขึ้นเครื่องกลับตอนเย็นนี้ตอนค่ำ
ขึ้นเครื่องกลับที่หาดใหญ่
หาดใหญ่ ถ้าไปไม่ทันก็ตกเครื่องอ่ะ แต่ตอนดึกแหละดึกทันอยู่ทันอยู่ อะไร โอ้โห เอาของมาหมดแล้วโอเคไม่มีอะไรละ ทรายการไฟฟ้า ศูนย์แว่นตานาฬิกาพัทลุง อิ่ม ร้านชมพูอันนี้ขายอะไรนี่ โอ้พวกข้าว พวกอาหารต้มยำกุ้งปลาเครื่องแกงปลาข้าวผัดอเมริกันข้าวผัดรัสเซียข้าวคลุกกะปิ ดูสิ นี่ฮ่องกง โอ้โห ผัดฮ่องกง อยู่หรือเปล่าครับ แม่ค้า โอ้เป็นร้านอาหารนะโอเค